ดูสิ ดูหน้าหมาจิ อ้าว นอนซะ กวนมันพี่น้อง เขาต้องเอาพัดลมจ่อหน้าใหญ่ๆเด้ พัดลมธรรมดาก็บ่เอาเด้ เย็นบ่ถึงใจพี่น้อง เอาแบบเป่าหน้าเลยพุ้นน่ะ อู้ย อู้ย ลูกชายแม่ โอ้ โอ้ย พุ้นน่ะ ดูหน้าจิ หน้าหอมไหม หน้าหอมแก้มไหม โอ้ ดูจิ ดึง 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 โอ้ ผมหย่อไหมครับ ผมหย่อไหม ผมหย่อไหมจ๊าบ กลางคืนก็เอาไปนอนนำพี่น้อง เขาสิไปเองได้แหละกลางคืนน่ะ แล้วก็ขนตุ๊กตาไปคือเด็กน้อยนี่พี่น้อง ขนตุ๊กตาไปเต็มห้องนอนเขาน่ะ เขาสินอนกับอ้ายคนละเตียง เอาเตียงเก่าพ่อกับแม่ล่ะให้คนละเตียง แต่อยู่ห้องเดียวกันนะ ห้องหมาแล้วก็ห้องแมว แมวนี่มันหลายโตพี่น้อง มันก็ไปอยู่ชั้นใต้ดินพร้อม แล้วก็หลายหม่องนะ มันไปทั่ว ตั้งแต่ได้หมอนี่มาอาทิตย์หนึ่งนี่บ่ โอ้โห ของเล่นเต็มบ้านเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นซื้อมา เอ้ย ไปใกล้น้องนะลูก เอา หนูอยากได้พัดลมเหมือนกันเหรอลูก ดูพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็อยากได้พัดลมเหมือนกันนะลูก อันนี้ก็ตัวเล็กเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ 3 ปีเอง 3 ปีเหรอ 3 ปีกว่าแล้ว พี่จอร์ด จอร์ดกับแจ็ค อ้ายเขาเสียไปนะพี่น้อง อ้ายเขาตายไปปีกายนี่เนาะ เฮาก็เลย ครอบครัวเฮาก็เลยรู้สึกแบบขาดอะไรไปบางอย่างนะพี่น้อง สูญเสียเนาะ พ่อแม่ก็ป่วย พ่อแม่ก็ป่วยเด้ ซึมเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยหาทางไปเอาหมาน้อยตัวใหม่มาเลี้ยง ก็ชื่อเก่านี่แหละพี่น้อง ชื่อแจ็คคือเก่า มันก็ซอยได้เยอะอยู่พี่น้อง ซอยให้หายคิดถึงอยู่ ให้มามีดูสิ โอ้ย มามีดูสิ พุ้นน่ะพี่น้อง เท้าใหญ่ๆ เนี่ย เฮ้ย บ่แม่นเขาอ้วนเด้พี่น้อง เขาพันธุ์เขาพันธุ์ใหญ่นะ พ่อแม่เขาพันธุ์ใหญ่ Great pyrenees นะพี่น้อง เบิ่งหมา Great pyrenees ลักษณะพิเศษของเขาก็คือเนี่ย เท้าใหญ่แล้วก็ <laughs> เบื้องเท้าที่ห้าเขาจะเป็นแง่งอย่างเงี้ย นี่สิมีแง่งสองข้างเลยนี่ลักษณะพิเศษของเขานี่ นะ แง่งนี่นะ นี่ก็มีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็แง่งออกสองออกก็เป็นหก นี่ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะขาหลังเขาจะเป็นแง่งเนาะ สำหรับพันธุ์นี้นะ ลักษณะพิเศษเขา แล้วก็เขาจะ friendly นะพี่น้อง เขาสิแบบ เป็นมิตรกับสัตว์ทั่วไปพี่น้อง เป็นพวกกระรอก เป็นพวก opossum ข้างนอกคือกันเด้ เป็นพวกแมว สามารถอยู่เลี้ยงด้วยกันได้นะพี่น้อง โดยที่บ่กัดกันบ่อิหยังกันนะ เขาสิเป็นมิตรนะพี่น้อง แมวก็เป็นมิตรกับเขา เขาก็เป็นมิตรกับแมว เพราะเขาบ่กัดกัน ก็อยู่นำกันนี่เกือบ20ชีวิตนะพี่น้องเนาะ เขาก็บ่กัดกันเด้ เลี้ยงแล้วก็เกิดความผูกพันแล้วก็ สรุปแล้วก็ทิ้งบ่ได้อะพี่น้อง แล้วก็บ่ให้ผู้ใดพร้อมเด้ ขนาดว่าสิไปซื้อหมานี่เห็นตัวหนึ่งเป็นเพศเมียน่าฮักน่าฮัก แต่ว่าหั่นจนว่าสิเรียกแล้วแต่ว่าหั่นย้านเขามาผสมพันธุ์กับอ้ายนี่แม่นบ่ บัดทีนี้เที่ยเรามีลูกมีหลานออกมาอีกปัญหามันอยู่ที่ว่า ข้อยบ่ยอมให้คนอื่นนะพี่น้อง คือแมวนี่เห็นบ่แมวจรเอามาเลี้ยง กลุ่มครอบครัวแมวดำนั่นเนาะสองงวดสามงวดแล้ว ก็บ่ยอมให้คนนะเพิ่นก็บอกให้เอาไปให้คนอยู่ บัดนี้พอเห็นหน้าเขาแล้วเราก็บ่ข้อยก็บ่ยอมเอาให้ผู้ใดล่ะพี่น้องข้อยก็เลี้ยงเอาเนาะ มันก็มีหลายสาเหตุที่ย้ายบ้านเนาะพี่น้อง ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ก็มันบ่ใกล้คนเนาะพี่น้องบ่มีคนสอดแนมอะนะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงโน่นนี่นั่น อยู่บ้านเก่าเขาสอดแนมเด้พี่น้อง คนอยากรู้อยากเห็นก็มีเด้ฝรั่งก็ได้พี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งลูกชายนอนหลับพี่น้อง นอนหลับก็ลักถ่ายลูกแหน่ สิถ่ายผู้ใดก็ถ่ายลูกตั่วเนาะบักหล่า รู้เด้พี่น้องรู้แต่ว่าหั้นพ่อสิมานี่บ่ แล่นไปรับประตูเด้พี่น้องมันน่ะเรียนรู้จากอ้ายนะ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็พาออกบ้านไปออกกำลังกายพาย่างมันค่อยบ่เครียดคันซั้นหมาใหญ่หมาตัวนี้มันก็เครียด เราต้องพาเขาออกไปเดินเขาพาหมาเดินจั่งซี้นะพี่น้องเขาพาออกไป เล่นนอกบ้าน ตี 2ตี 3ก็ยังตื่นปลุกกันอยู่เด้ เขาปวดขี้ปวดเยี่ยวนะ แต่ว่าข่อยฟ้าวนอนพี่น้อง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ตาปือแล้วหลับแล้ว เพราะว่าตื่นแต่เดึกเนาะหมากวนนะ หมากวนแมวกวนเขาหิวข้าวเขาก็กวนแล้วเขาก็บอก มาหอมแก้มแม่เลยหอมแก้มว่าอัน หนูปวดขี้ปวดเยี่ยวค่ะสันกับหนูหิวตื่นขึ้นเลย อันนี้เพิ่งจะครบ2 เดือนได้นี่พี่น้องหมาหน่อยนี่ เพราะเขาโตตัวโตนะเป็นหมาที่ไม่อ้วนหรอกแต่สุขภาพแข็งแรงอะนะ พันธุ์ใหญ่เขาเนาะพี่น้องเนาะตุปุอยู่ ติหมู ติหมู กี่หมูเอ้ย เพิ่นส่อง ส่องหน้าต่างบ่ลูกส่องกระจก เดี๋ยวแม่จะพาน้องออกไปบ้านออกนอกบ้านแล้ว ให้น้องตื่นกัน เดี๋ยวก็ไปถ่ายคลิปนอกบ้านอีก ก็จั่งซี้แหละพี่น้องบ่มีหยังดอกเฮาก็ถ่ายตั้งแต่ชีวิตประจำวันเรานั่นแหละเนาะเฮาก็บ่มีคอนเทนต์อิหยังที่แบบมันใหม่ตื่นเต้นอิหยังหรอก เราจะทำแบบว่า อะไรที่เป็นของเราหั้นนะเป็นตัวตนของเฮาหั้นนะพี่น้องบ่ได้เว้าถึงผู้ใดเฮาก็เอาแต่ชีวิตเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็สิมีแต่ FC เก่าๆที่ติดตามกันมา 4-5 ปีอิหยังนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า คนใหม่ๆเฮาก็บ่ได้หาซับอีกดอกพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆของเฮาเฮาบ่ได้เมื่อยแล้วนะเพราะว่าเฮาสามารถเปิดสร้างรายได้มีรายได้แล้วเฮาก็บ่ต้องเมื่อยบ่แม่นว่าบ่เคยเมื่อยเด้อพี่น้องเมื่อยมาก่อนพี่น้องเมื่อยตามคนเนาะหั่นบ่ เจ้าเบิ่งข่อยข่อยเบิ่งเจ้าเบิดมื้อเบิดเว็นใช้เวลาตั้งหลายปีมานี่เนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็อยู่ใน อัน เฮาอยู่ในสภาพที่แบบคงที่แล้วนะเฮาก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาสร้างรายได้อิหยังมีรายได้แล้วเฮาก็ สบายแล้วนะพี่น้องทำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าเด้อเฮ็ดไปเรื่อยๆ